ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Sny Fort นับบ้านหลังหนึ่งแห่งโลก เฮ้ยวันนี้มีอะไรดูไหมนะเร็วสิเร็วเร็ว ว้ายทำไมมันค้างวะเฮ้ยดูนี้ก็สนุกจังเลยนะเอ้ยใครมาเนี่ย สงสัยแขกไม่ได้รับเชิญหรือเปล่านะ อะจื๋ย นั่นใครอ่ะ ต้องการฟรีกับบ้าป้านี่เลยไม่อ่ะขอบใจ
Wanna free Robux? Visit.
เฮ้ยไปนั่งเล่นคอมดีกว่าเฮ้ย วันนี้จะไม่มีอะไรเล่นไหมเนี่ย อืมมานั่งเล่นดีกว่าเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะกำลังจะนะ อันนี้ ใครมองหน้าต่างอ่ะ ฮะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย come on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  baby โอ้โหมากูคิดเสียงไทยแบบนี้ไม่เอาละ อืมนั่งเล่นคอมดีกว่า อืมเดี๋ยวซิมีอะไรเล่นบ้างมาเปิด Google สิโรบออ่ะอ่ะจะเอ๋ย กำลังกำลังเล่น Roblox อยู่เลย โอ้โห inbox สิบสาม new message อะไร guess we ว่า insanity อะไรกันเนี่ย อืมบ้าไปแล้วนั่นมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าอย่าเข้ามานะ ฉันมีปืนนะ ปืนช็อตกัน เฮ้ยอืม ไหวก็ต้องแบบเอ้ยของตกเฮ้ยไอ้นึกว่าจะกลัวบอทซะงั้น เฮ้ย น่าอะไรอะ Robux
Robux.
อะไรเนี่ย
Get free Robux.
เออ อย่าปิดคอกู
Get free Robux.
ต้องการฟรี
Get free Robux.
Robux ป่ะ
Get free Robux.
ต้องการฟรี Robux ต้องการฟรี Robux ต้องการฟรี
Get free Robux. Get free Robux.
Robux
Get free Robux in A E E O.
ตรงนี้นี่เนี่ยโอ้ นี่ บ้าไปแล้ว โอ้ย อย่ายุ่งเลยเอ้า
Go give me Ollie.
เฮ้ยโอ้ยต้องเอาปืนซะแล้วเดี๋ยวพึ่งนะ อย่าทำแบบนี้สิเพื่อนอุ้ยนี่เออ
Don't you dare. Robot.
เฮ้ย อือโอ้โห คุณ อย่าบอกว่าเบคอนนะมันคุณเอ้ย เอ้ย เอ้ยเหนื่อย อืม เออ เอ๊ะว่าแต่เอายังไงต่อนะอืมจะฆ่าบอทยังไงนะ เออรู้แล้วฆ่าแม่มไม่ได้แดกตัวหรอก
No.
เออ
Give me your password.
เออไม่มี password ป่ะเออเอออย่าไปคอฉันเออ เออ
Accessing to user's account.
บอกว่ามี password เปล่าเออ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 ถามว่ามี password ป่ะเออเออเออ
Extracting password.
โปรดติดตามตอนต่อไป